เลย ป๊อกป๊อก ป๊อก น้ำแข็งนี่แหละคือ ฮะ ป้ายัง ป๊อกบ่ อุ้ยไล่แต่เพี้ยนนี่ไล่ เพี้ยนนี้ บุถืออยู่เลยกว่า บุถือบุถือ โอ้กระโดด โอ้บุถือ ไม่โดนครับผม น้ำบาน โอ้ย กระโดดตีลังกาเลย งัวอยู่อ่ะจะว่าถืออยู่ เฮ้ยไฟแตกหมดดิ โมหูเห็นแต่ศพ เห็นแต่ปากมัน ออกมา เปิดกล้องไม่ทันเลยครับผม โอ้ถือเต็มมอสำนะ เป็นแพร่เลย โอ้ยานขาดไว้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวลงไปเอาข้างล่างดีกว่า บปลาคอกับปลาโดแหละเห็นแต่ปาก ปากแนวนี้มันมีปลาคอกับปลาโดสองปาก อืม อ๋อ ไปเด้อ เออ อยู่เนาะ อยู่อยู่อยู่ มามามา ลอยลอยไว้เลย ไม่อยู่ว่ะ ขาดแท้ว่ะ บ่ดิ้นเลย บ่อยู่แล้วไปแล้ว มันบ่มันบ่สู้นะ แต่มันอยู่มันต้องสู้ไหม ดิ้นดิ้นอยู่วะ อ๋ออยู่ครับอยู่ครับ อยู่ครับผม ปลาดู มาได้ปลาคอ โอ้บนหน่อยเลย เฮ็ดได้อยู่ ถึงสองโลป่ะ เกือบไม่ถึก โดนหลังนิดเดียวครับ ประมาณ โลครึ่ง ดู ปะโดปะโด บุถือบุถืออยู่เลิก เห็นแต่เงาดำดำ ตัวใดด้วยนั่น ถึงเสียว่าของข่อยบ่ถึงได้รีโมท ครับผมวันนี้ก็ค่ำแล้วนะครับผม ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ วันนี้ลงเรือบันไดนะครับผมกับพานอุไรครับผม เดี๋ยวมาดูผลงานครับ
สามแต้มครับวันนี้ครับ
อันนี้สามแต้มนะครับผมชดดูหนึ่งครับผมแล้วก็ ปลากระสงหนึ่งนะครับแล้วก็ปลานิลหนึ่งตัวครับผมวันนี้ได้สามแต้มนะครับ มันมันครับ
ยังหมานเหมือนเดิมครับ
มันมันครับผม ไปครับกลับบ้านครับผม